ทางเลย สวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้นะครับแฮมอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เราจะมาพูดคุยกับขาแรงของจังหวัดอยุธยานะครับ เจ้าเจมส์นะครับ วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสักของเจมส์นะครับ ในตรีมเดิมนะครับ สักแต่วิ่งนะครับ เดี๋ยวไงแฮมขอวิ่งก่อนครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจมส์กันครับผม ไปเลย <laughs> ตอนนี้นะครับอยู่กับเจมส์แล้วครับผมทักทายหน่อยครับเจมส์
สวัสดีครับ
มาอัปเดตชีวิตก่อนเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับช่วงโควิด
ก็ซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้างครับพี่ แต่เริ่มช่วงสองสามเดือนหลังที่คลายล็อกก็เริ่มกลับมาซ้อมเต็มที่แล้วครับ
อ่า
แต่ช่วงที่ล็อกดาวน์สนามปิดก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเท่าไหร่
อ๋อเพราะว่าที่อบจนี่ปิดเลยใช่ไหมครับ
ปิดครับสนามนี้ปิดครับ
อ่า
ก็เลยแบบหาวิ่งตามถนนตามอะไรไปเรื่อย
ก็เป็น ก็ซ้อมในหมู่บ้าน
ซ้อมบ้างไม่ซ้อมบ้าง
อ๋อ แล้วยังไม่รวมกับอ่าเปลี่ยนวงการไปอยู่เซิร์ฟสเก็ต
โอ้โหสเก็ตนั่น ติดติดเลยอะติด <laughs> ติดแล้วแบบ วิ่งไม่เป็นเลยอะครับ ติดไปเดือนสองเดือน
เซิร์ฟสเก็ตประมาณสองเดือน
สองเดือนแบบวิ่งเดือนหนึ่งแค่ร้อยโล <laughs> สองสองเดือนนั้นอะวิ่งร้อยโลเอง
น้อยมากอะ
มาวิ่งอีกทีนึงแบบเหนื่อยเลย
แล้วก็คือตอนนี้เริ่มมากลับมาซ้อมตามระบบตามสูตรเราแล้ว
ใช่ครับ ครับ พอสนามสนามเริ่มเปิดเริ่มคลายล็อกก็เริ่มกลับมาซ้อมแล้วครับ
ครับ อ่าอย่างตอนนี้ก็ที่อบจนี่ก็คึกคักแล้วคนเริ่มมา ใช้สนามมาวิ่งมาออกกำลังกัน
ใช่ครับคนก็เริ่มแบบกลับมาวิ่งกันปกติแล้วครับ
สนามล่าสุดเป็นไงบ้างครับทั้งสองสนามเห็นไปอะไรนะตังมาราธอนกับสงขลา
ใช่ครับ เดือนนี้วิ่งไปสองมาราธอนแล้วครับ ต้นเดือนกับปลายเดือน
หลังจากอัดอั้นมาจากโควิด
อัด
เอาที่ตังก่อนเลยที่ตังเป็นไงบ้างครับเจมส์
ที่ตัง สนุกดีครับพี่ เอ่อแต่ทางค่อนข้างวิ่งยากนิดนึง เพราะว่ามันก็จะมีเนินขึ้นขึ้นลงลงตลอดทางแล้วก็ แถวนั้นมันเป็นสวนยางครับ มันก็จะเป็นลมลมแบบลมจะพัดแรงแรงมาก
อ่า
ก็ ช่วงท้ายๆก็มีหมดหมดนะ หมดบ้างหมดเลยแหละ
เหมือนเหมือนจำได้ว่าตังเหมือนที่เห็นเจมส์เขียนในโพสต์คือมีเข้าห้องน้ำด้วย
<laughs> เหมือนแบบมันปวดท้องอะพี่ช่วงกิโลที่สามสิบแล้วครับ
ครับ
ปวดท้องแล้วแบบไปเจอปั๊มพอดีจะแวะแวะเข้าปั๊มแล้วพอออกมาอีกทีนึงก็ตะคริวขึ้นเลย
ก็เลยผิดแผนเลยตอนนั้น
ก็เลยผิดแผนไปสิบโลท้ายก็แบบทรมานตัวเองเลย
ครับ ก็จบที่เท่าไหร่นะครับ ที่ตัง
ที่ตังจบสามชั่วโมงยี่สิบแปดครับ
อ๋อ ก็ยังถือว่ายังไม่ได้ตามเป้า
ยังไม่ได้ตามเป้า
มันยังมีเหตุ
ยังมีเหตุที่ที่ให้เป็นไปอยู่
<chuckles> ทั้งทั้งที่ว่าการซ้อมเราอะดีมากเลยใช่ไหมครับ
ค่อนข้างพอใจกับการซ้อมไปเตรียมตัวไปดีครับแต่ว่านั่นแหละห้องน้ำเป็นเหตุ
ห้องน้ำเป็นเหตุ คือที่เห็นตอนซ้อมเนี่ยมีแววจะสับสามได้ แต่ก็
แต่ก็นะพี่ในสนามจริงอะไรมันก็
ตอนแข่ง ปัจจัยมันคุมยาก
ใช่ครับเรื่องอากาศเรื่องลมเรื่องรูทสนามพอกลับจากตรังก็แบบเหมือนแบบค้างคาใจตัวเองว่าเอ้ยทำไมทำไมถึง ผิดแผนไปเงี้ยแล้วก็เริ่มเริ่มมองหาสนามที่แบบอยากจะแก้มือ สนามที่แบบภายในปีนี้
ครับ
ยังเปิดรับอยู่ก็ไปหาหาดูก็ไปเจอสงขลายังรับอยู่
ก็คือเป็นสนามใต้สนามทะเลอีกแล้ว
สนามใต้อีกสนามใต้อีกใกล้ๆกันเลยครับตรัง ก็เลยตัดสินใจสมัครสงขลาไปเลย มาราธอนอีกเหมือนเดิม
ครับ
ห่างกันสามอาทิตย์
<chuckles> สามอาทิตย์นะครับ
ใช่ครับห่างกันสามอาทิตย์
ที่สงขลานี่ก็อ่าบินไปแข่งแล้วก็คือสมัครหลังจาก
หลังหลังจากตรังสมัครเลยสมัครสงขลาแล้วก็ ซ้อมต่อนิดนึงแล้วก็ไปแข่ง
แต่อ่าสงขลานี่เวลาดีกว่า เวลาดีขึ้น
ดีกว่าตรังนิดหน่อยแต่ก็ยังไม่ตามเป้าอีกครับ
อืม
สงขลาเอ่องานดีงานดีมากเลยแต่ว่า
ครับ
ก่อนก่อนไปอ่ะก่อนไปกังวลกังวลว่า
ครับ
วิ่งริมทะเล
อ่า
เกือบเกือบครึ่งทางกลัวลมแบบลมจะแรงกังวลเรื่องลมอย่างเดียว
อ๋อพวกลมทะเล
แต่พอไปจริงๆแล้วลมไม่มีเลยครับอากาศร้อนอบอ้าวมากความชื้นแบบ
ครับ
วิ่งวิ่งยากอะพี่วิ่งหายใจยากเลยครับเป็นแบบ
อ๋อ
อากาศร้อนตั้งแต่ปล่อยตัวเลยอะ แต่ช่วงแรกอะช่วงช่วงครึ่งแรกก็ยังคุมไปตามแผนอยู่
ครับ
แต่พอเริ่มเข้าเริ่มเข้ากิโลที่ยี่สิบห้าอาการเริ่มออกแล้วครับ เริ่มแบบมันไม่เหนื่อยแต่ว่าขามันรู้สึกล้าๆ
อ่า
เพจเร่งไม่ขึ้นแล้ว
ล้าขา
แล้วก็ใช่ครับเพจจากจะเร่งไปตามแผนก็เร่งไม่ขึ้นแล้วแล้วก็ค่อยๆลดลดเพจลงมา จน แบบเร่งไม่ขึ้นก็เพจตกไปอีกไปเรื่อยๆใช่ครับพี่อากาศแหละจะเรียกว่าอากาศแหละ
คือน่าจะเป็นกับอากาศแล้วเนาะใช่ไหมครับ ก็ยังเดี๋ยวไว้เก็บไว้แก้ตัวปีหน้าแล้ว
ใช่ก็รอ มาราธอนหน้าก็กดคงโลบางแสนสี่สองเลยครับ
อ๋อเราบางแสน
ใช่รอบางแสนทีเดียวเลย
ไว้ติดตามเชียร์ว่าจะ
สามเดือนสี่เดือน
บางแสนนี่ก็มีนาใช่ไหมครับ
มีปลายปลายมีนาครับอากาศก็คงจะร้อนเหมือนเดิมเลยพี่
มีเวลาซ้อมอยู่ น้องมันจะมันจะเข้าหน้าร้อนแล้ว
ใช่ เออ เราก็ต้องทำใจไปเจอมันแหละ
อย่างไงก็
จะซ้อม มีเวลาซ้อมอีก สาม เดือน
อย่างน้อยก็ทำให้มันใกล้สามชั่วโมงที่สุดอะ
อือฮึ พยายามพี่ พยายามให้มัน ต เต็มที่แหละครับ
ครับแล้วไปใต้นี่ได้สาวใต้บ้างไหมครับ
โอ๊ย ไปวิ่งเนี่ย ไป ไปอย่างเดียวเลย ไปถึงสนามบิน ลง รับบิบเสร็จกลับโรงแรม
<laughs>
เช้าวิ่งนี่เสร็จกลับ บินกลับเลย
ไม่มีวอกแวก
ไม่ได้มีแวะทางไหน ไม่ได้สัมผัสน้ำทะเลเลย ไม่ได้ไปไหน เลย
ได้แต่มองทะเล
ได้แต่มอง วิ่งผ่านแล้วก็มอง
ชื่อ อี พี สักแต่วิ่งนะครับ
ครับ
ก็จะมาคุยเรื่องสักของเจมส์ว่าเจมส์เป็นอีกคนหนึ่งที่สักเยอะมากรอยไหนเอ่อต้องบอกไงดีรอยไหนเป็นรอยแรกครับแล้ว
รอยแรกที่หลังครับ ที่หลัง
อ๋อที่เป็นอ่าสักยันต์นะครับ
อ่า สักยันต์ครับ เป็นพระพิฆเนศที่หลังครับ
อ่า
สักนานแล้วครับ นานมาก
ตอนนั้นคือที่ทำไมถึงอ่าชอบสักเพราะอะไรครับเนี่ย
คือตามเพื่อนครับ ช่วง ช่วงวัยรุ่นอะ เห็นแบบเพื่อน เห็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนแบบไปสักกัน เงี้ย เราก็แบบ เออ ตามเพื่อนไปสัก ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ชอบไม่ได้ไม่ได้ได้อะไรเลย
ตอนแรกเลยนะครับ
ตามเพื่อนอย่างเดียว สักไปกลับมา
คือแฟชั่น
กลับมาแม่ตี <chuckles>
โอ้แม่ว่าด้วย
ใช่ตอนนั้นยังเด็กอยู่ครับพี่ แค่อายุ สิบห้าสิบหก เองครับ
ประมาณปวช
ใช่ ปวช. หนึ่ง เข้า ปวช. หนึ่ง
อ๋อแสดงว่าคือไม่ได้ขอแม่ด้วย
ไปสัก ไม่ได้ขอแอบ แอบจนแม่เห็นเอง
แอบไป
ก็โดน โดนตี
<laughs> แล้วที่สักนี่ก็คือเป็นช่างยังไงครับเป็นช่างที่เป็นอาจารย์หรือว่าแบบสักกันกับเพื่อนๆครับเนี่ย
เอ่อเป็นเป็นเป็นที่สักยันต์ทีแรกเป็นอาจารย์ครับ เป็นแบบอาจารย์มีสำนักสัก อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วพอตอนหลังก็
ตอนหลังก็พอ พอเริ่มเป็นวัยรุ่นขึ้น รสนิยมการสักเราก็เปลี่ยนไปจากสักยันต์ก็มาเป็นแบบสักสวยงามตามแฟชั่น อะไรเงี้ยครับ
ครับอ๋อเริ่มเป็นแฟชั่นแล้วคราวนี้
ใช่ ก็ยังสักอยู่ ยังแอบแม่ไปสักเพิ่มมาอีก
แต่ตอนนั้นก็คือแม่ก็ยังไม่อนุญาต
ยัง ยังครับ ยัง ยัง
<laughs> ก็ยัง
สัก
ก็ยังแอบสักอยู่
สักประมาณ สิบเก้า อะ ไปสักเพิ่ม สิบเก้า อายุ สิบเก้า ไปสักเพิ่มมา แต่ตอนนั้นน่ะแม่ไม่ ไม่ ไม่ตีแล้ว เพราะว่าเรา เราเริ่ม เริ่มโตแล้ว
ครับ
แต่ไม่ตี แต่ก็บ่น ก็มีบ่นบ้าง บ่นตามภาษา
แม่แม่อาจจะเริ่มชินแล้วครับ
แม่ ใช่ พอพอ
ลายลายที่สองนี่เป็นลายไหนครับเจมส์
อ่า อันที่ สอง เป็นที่หน้าอกครับ เป็นที่หน้าอก
อืม
ครับ
แล้วต่อจากนั้นก็
ต่อจากนั้นก็พอเรียนจบก็ ก็สักมาเรื่อย ๆ ครับ
คราวนี้ไม่รู้แล้วอันไหนเป็นอันไหนแล้ว
ตอนนี้ไม่รู้แล้วอันไหนเป็นไหน มั่วไปหมด
<laughs>
เติมมาทีละอัน สอง อันจนเต็มขาหมดแล้วครับ
ครับแล้วนอกจากอ่าเป็นคนที่ชอบสักแล้วเจมส์ก็ยังสักเองสักได้ด้วย
สักได้ครับถือว่าสักได้ครับ
และ
แต่ว่าไม่ได้เก่ง อะไร
ครับ
ก็พอสักได้ครับ พอสักให้ ให้ให้คนอื่นได้อยู่
ไปไปไปเริ่มต้นฝึกยังไงครับเจมส์ตัวการสักนะครับ
เอ่อ ส่วนมากเกมก็จะดูจากยูทูบอะพี่ ดูยูทูบ
อืม
ดูแบบเขาสอนประกอบเครื่องยังไง อะไรยังไง ก็ แล้วก็ซื้อหนังเทียมมาลองสัก สัก สัก ลองสักหนังเทียมก่อน
อ๋อ
พอแบบมันพอจะใช้เข็มเป็น แล้วก็มาลองสักตัวเอง สักตัวเอง
อ๋อ
ไป
ฝึกจากหนังเทียม
หนังเทียมก่อนครับ แล้วก็มาเริ่มที่ตัวเองก่อน แล้วก็เพื่อนสนิทก่อน เป็นแบบเป็นหนูทดลอง ก่อน
แล้วก็ลามมาพี่เนี่ย
ลามไป พี่ พี่ก็โดนไป
<laughs> แฮมก็โดนฮะ <laughs> อ๋อก็คือหนังเทียมแล้วก็สักเพื่อน
ใช่ครับ ครับ ครับ หนัง หนังเทียมก่อน ก็ตัวเองก่อน
ครับ
ตัวเองแล้วก็ไปเพื่อน
แล้วโดยพื้นฐานเจมส์แบบวาดรูปไหมเป็นคนชอบวาดรูปอยู่แล้วไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ได้ชอบวาดครับพี่แต่ว่าอืมเรียกว่าพรสวรรค์ก็ได้ครับพี่เจมส์จะวาดรูปแบบ
อืม
มองมองแบบสิ่งของอะวาดวาดตามได้แต่ถ้าจะให้จินตนาการขึ้นมาเองอะเจมทำไม่ได้
อ่า อ๋อ
แต่แบบมีมีแบบให้ดูวาดตามแบบอันเนี้ยเจมวาดได้
อ่า
แต่ถ้าแบบให้จินตนาการนู่นนี่นั่นแบบร่างแบบคิดแบบสักเองเนี่ยเจมทำไม่ได้
ครับคือถ้าให้สร้างไม่ได้แต่ถ้าให้แบบว่า
ไม่ได้แต่ถ้าแบบมีตัวอย่างตั้งให้ดูเอาวาดสักตามเนี้ยเจมวาดได้
ให้ ครับ อ่า
วาดเองได้เลย
อ๋อคือสามารถดราฟได้ดูแบบแล้วทำตามเลยได้
ได้ได้ครับแต่ถ้าให้จินตนาการเริ่มสร้างเองเนี้ยไม่ได้
อ๋อ แล้วงานงานแบบไหนที่เจมส์ชอบครับพูดถึงเนี่ยเอาเอาเอาที่ชอบสักก่อนดีกว่าชอบ
เอาที่ตัวเองชอบสัก
ใช่ครับที่ตัวเองชอบสัก
ชอบสักเจมชอบเป็นโอซาคูครับ โอซาคูมากกว่าเพราะว่าแบบมันจะเข้มๆดูเข้มๆสีมันจะแบบ
อ๋อครับ เป็นไง
แสบๆสีแน่นๆหนักๆดีอะดุๆดีครับ
สีจัดๆใช่ไหมครับ อ่าเป็นโอซาคู
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นงานที่ชอบทำให้เขาล่ะครับที่เรา
ชอบทำให้เขาก็โอซาคูเหมือนกันโอซาคูจะมันเหมือนว่ามันไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อน
อ๋อ
ถ้าเป็นงานพวกงานญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบแรงเงาแบบไล่สีอะไรเงี้ยมันมันจะเริ่มยากแล้ว
อ่า ครับ เริ่มมีการ
ฝีมือเริ่มไม่ถึงแล้ว
เริ่มมีการไล่ไล่สีไล่เงา
เริ่มยาก ใช่เริ่มความเงาความ มิติอะไรเงี้ยเรายังเข้าไม่ค่อยถึงแต่ถ้าเป็นงานโอซาคูมันก็แค่เดินเส้นลงสีไปเลยแค่เนี้ยมันมันไม่ได้ยากอะไรมากมาย
ครับ อ่า ไม่ค่อยมีเรื่องน้ำหนักหรือการไอ้ที่แบบ
ใช่ใช่ยังไม่ค่อยแบบลึกซึ้งอะไรมากมายแค่แบบเดินเส้นลงสีทับไปเลยแค่นั้นเหมือนแบบง่ายๆไปเลย
ไล่แสง ครับ อ่า แล้วอันไหนเป็นงานละที่ชอบที่สุดล่ะครับเนี่ยถ้าในตัว
ที่ชอบที่สุดก็จะเป็น โลโก้ Dunker Runner ตรงนี้ครับแล้วก็เป็นเป็นเทปคาสเซ็ตตรงนี้ชอบสองอันตรงนี้
อ่า อ๋อ อ๋อก็จะชอบสองงานนี้
ใช่ครับ
แล้วถือว่าเป็นงานล่าสุดด้วยไหมครับ
ดู งานล่าสุดถ้าเป็นล่าสุดจริงๆเลยอะจะเป็นสักเองสักเองช่วงเนี่ยช่วงโควิดเมื่อตอนรอบที่แล้ว
ครับ
คือว่างมีอะไรทำสักเองเลย
แทงขาตัวเอง
แทงขาตัวเองว่างว่างจัด ก็ไม่ค่อยเป็นรูปร่างเท่าไหร่
โอ้แล้วความรู้สึกเป็นยังไงครับเราสักให้ตัวเองเนี่ยมันมันเจ็บแต่
มันเจ็บแต่ว่าคือพอเราเจ็บเราเรายั้งได้เราหยุดได้อย่างเงี้ยอ่าเราเราหยุดได้แต่ถ้าเมื่อแบบเราเราสักช่างเงี้ยเราเจ็บเราก็ไม่เกรงใจช่างช่างก็ไม่อยากจะบอกเขาอะไรเงี้ย
อ่า เรารู้ กลัวเขาเสียจังหวะ
ใช่เราสักเองเราหยุดเองเจ็บเองหยุดเองได้เบามือได้อะไรได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ แล้วช่วงนี้ยังรับงานไหมครับหรือว่า
อ๋อไม่รับนะครับพี่แบบคือช่วงนี้แบบเริ่มมาจริงจังกับการวิ่งมากขึ้นก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้ว
ครับ
เราก็จะเอาเวลาว่างไปซ้อมวิ่งมากกว่า ก็มีก็ยังมีคนแบบเก่าๆที่เคยสักไปให้ติดต่อมาอยากจะพาเพื่อนมาสักอะไรเงี้ยเจมก็บอกโอ้เจมไม่มีเวลาเจมเลิกแล้วว่างไม่ว่างแล้วเงี้ย
อืม ครับแต่อุปกรณ์อะไรยังมีหมดทุกอย่าง
อุปกรณ์ยังมีแต่ว่าบางอย่างก็คงจะใช้ไม่ได้ แต่ก็ก็ยังมียังมีอยู่ยังเหงาๆก็หยิบมาสักตัวเองอยู่
<laughs> เครื่องก็ยังเป็นไอ้เครื่องเดิมนะเครื่องคอยนะใช่ไหมครับ
ใช่ยังเป็นคอยเหมือนเดิมอยู่ครับเพราะว่า
เดี๋ยวนี้มันมีเป็นอย่างนั้นแล้วเคยเห็นไหมครับที่มันเป็นแบบเหมือนไร้สายอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้เขาไปไกลแล้วเจมเพราะตั้งแต่เจมเลิกเจมก็ไม่ได้ไม่ได้ตามแล้วไม่ได้ตามว่าอะไรพัฒนาถึงไหนบ้างก็ก็ไม่ได้ตามแล้ว
ไม่ได้ พี่ไปโดนมามันมันใช้แอปปรับได้เลยนะความแรงอะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวนี้เขาอะไร
มันเหมือนมันมีโช้คอ่ะเออเหมือนเครื่องโกนหนวดนะครับ
ไม่ไร้สายแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ต้องอะไรใช่ เดี๋ยวนี้แบบเองแบบก็ไม่ต้องมาลอกนั่งลอกเองแล้วปริ้นออกมามีเครื่องเครื่องหมึกพร้อม
อ๋อ ใช่ แปะติดแล้วลายติดเลยอะสะดวกขึ้นครับ
ใช่ ต้อง ต้อง ต้องดูก่อนว่ามันกระทบกับอาชีพที่เราทำหรือเปล่า
ครับ
อย่างถ้าเป็นเรายังเรียนอยู่ อย่างเงี้ย เราก็ต้องขอตังค์พ่อแม่มาสัก เปมว่ามันก็ยังไม่ควรครับ
ครับ
ต้องแบบมีงานทำแล้ว แล้วก็ ลายที่จะสัก อย่างเงี้ย มันกระทบกับงานหรือเปล่า บางทีบางที่เขาแบบโชว์รอยอะไรไม่ได้ อย่างเงี้ย
อา
มันก็อาจจะมีผลกับงาน แต่ถ้าโอเค งานเป็นอิสระสามารถสักได้ โอเค
ครับ
แล้วก็ถ้าคิดจะสักก็ต้องเลือกลายที่ตัวเองชอบจริง ๆ
อา
เลือกร้านที่ อ่า เขาเรียกว่าไง ร้านที่แบบฝีมือโอเคจริง ๆ เพราะว่า
ครับ
สักมาแล้วมันติดเลย มัน มันไม่สามารถลบออกได้ครับ
ครับ
ต้องเลือกแบบให้แบบร้านที่โอเค แล้วก็ลายที่เราชอบจริง
ครับ
ๆ อย่างเจมอะ ตอนเจมไปสักครั้งแรก เจมก็แบบไม่ได้คิดอะไรเลย สักตามเพื่อน พอโตขึ้นมาเริ่มมีความคิดก็เริ่มแบบ เฮ้ยมันไม่โอเคเนาะแบบ
เสียดายไหมครับ
เออ
อ๋อ
รู้งี้เราไปสักที่แบบเอาแบบดี ๆ สวย ๆ ไปเลยดีกว่า
ครับ
ก็อยากให้แบบก่อนจะสักก็ให้คิดดี ๆ
ครับ
เรื่องลาย เรื่องช่าง สักให้แบบเอาสวย ๆ ไปเลย
เหมือนเลือกเมียเลยนะครับเนี่ย
อืม
<laughs> ก็คือเนาะมัน เพราะว่ามันทำไปแล้วมันจะอยู่ติดกับเราไปนานๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ไม่ใช่ ใช่ครับ
ก็คือให้
ก็ต้องคิด คิดให้เยอะอะ คิดว่า คิด
ยิ่ง ครับ
คิดเรื่อง เรื่องลาย เรื่อง อ่า ช่างที่จะสักให้เราด้วย
ครับ และยิ่งถ้าเป็นเยาวชน
เยาวชนก็ต้องผู้ปกครองอนุญาตไหม
ครับ
แล้วก็คิดว่าโตไปจะทำงานอะไร มันกระทบกับงานที่จะทำหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
ครับ
แต่ถ้าสักในร่มผ้า อย่างเงี้ย ก็โอเค สักออกแขนออกอะไรเงี้ย
อา
มันก็
ค่อยว่า
ใช่ มันก็ดู ต้องดูงานที่จะทำด้วยอาชีพอาชีพด้วยใช่
ค่อยว่ากันตอนโต นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ แฮมก็คิดว่านะครับ ผู้ชมที่ชมนะครับ ก็จะได้ฟังประสบการณ์นะครับ ทั้งการวิ่งของเจมส์นะครับ ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สนามล่าสุดที่เพิ่งไปลุยมาก็คือตรังกับสงขลา
ตรังกับสงขลา
นะครับ ก็ติดตามผลงานการวิ่งของเจมส์ได้นะครับ เจมส์ก็เป็นขาแรงอีกคนนึงนะครับ ของอยุธยานะครับ วิ่งเร็วมากนะครับ ไปลองติดตามได้นะครับ โดยเฉพาะสาวๆนะครับ <laughs> ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวันนี้มาฟังประสบการณ์นะครับ ในทั้งเรื่อง อ่า การสักของเจมส์ แล้วก็อย่างที่เจมส์บอกนะครับ ก็ใครที่ดูอยู่แล้วอยากจะมีรอยสักนะครับ ก็ต้องคิดให้ดีๆก่อนนะครับ ในทั้งเรื่องอะไรนะแบบ
ใช่ เรื่องแบบแล้วก็เรื่อง
เรื่องแบบ
เรื่องช่าง เรื่องอะไรอะ
ครับ
ต้องดูแบบช่างที่แบบโอเคจริง ๆ สักแล้วเราพอใจจริง
ครับ โดยเฉพาะน้องๆ
ๆ ใช่ โดยเฉพาะเด็ก
เยาวชน ที่ยังไม่ได้ทำงานก็ต้องแบบพิจารณาดีๆผู้ปกครองให้ไหม
ๆใช่ คิดเยอะ ๆ ครับ ต้องคิดให้รอบคอบ
แล้วก็เออถ้าสักไปแล้วมันจะมีผลต่อการทำงานในอนาคตไหม
เออกับอาชีพในอนาคตหรือเปล่า
อย่างน้อยก็รอให้จบก่อนดีกว่าเนาะอย่างพวกเรา
ใช่ครับ แต่ว่าเรา
อย่างพวกเราตอนนี้ไม่มีใครว่าแล้วครับ แล้วก็บริษัทก็โอเค
ใช่ครับ
อันนี้ค่อยว่ากัน ก็เก็บไว้ก่อนใครที่อยากสักนะครับ ก็ทนไว้ก่อนนะครับ พิจารณาดีๆ โอเคครับ งั้นก็วันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนคงได้รับประสบการณ์ดีๆนะครับ ได้รับเกร็ดความรู้นะครับ แล้วก็แรงบันดาลใจในการวิ่งหรือการใช้ชีวิตนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้รับความรู้นะครับ
ผมรู้หรือเปล่า
หรือ ความรู้หรือเปล่า
เออ <chuckles>
นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานเจมส์นะครับ ที่ Facebook ของเจมส์ได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube นะครับ เพซศึกษานะครับ เพจนะครับ หรือ Facebook ของแฮมนะครับ ในตอนหน้าจะไปคุยกับใครนะครับ ติดตามกันได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ วิ่งให้สนุกนะครับ แล้วคุณจะพบกับความสุขทางเพจครับผม ไว้พบกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ